สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ เอา วันนี้ก๋วยเจ๋งจะไปเอาใบเกรดจบโรงเรียนนะคะ เขาเรียกว่าใบอะไรนะก๋วยเจ๋ง เขาเรียกว่าใบอะไรนะ ใบเกรดบ่ นี่ เอา ยายสมควรกินข้าวกับอะไร กินข้าวผู้เดียว ไปกินข้าวผู้เดียว ไปเที่ยวก็บ่มีหมู่ <laughs> โอ้ มีแต่อาหาร กินอาหารทะเลนะคะวันนี้ นี่
เป็นอาหารทะเล มีปลาแห้งด้วย ปลาย่างด้วย
อ๋อ เทิงอัน ปลาแห้ง ใหม่จากรถสดจากทะเล <laughs> มาค่ะทุกคน กินข้าวกับยายสมควร น้าต่ายกินแล้ววันนี้ ข้อยกินแล้ว
ยำก่อน
เขาว่าจะมารับเจ้าไปนาก่อน เพราะเดี๋ยวจะไปตัดหวายแต่เช้า ออมหวายเถอะ เพราะอยากกิน เฮาสิออมใส่หยัง มีแต่หวายเนาะ
ไก่นะ
โอ้ย บ่อยากกินว่ะ บ่อยากกินออมใส่ไก่
ออมหยัง
เดี๋ยวค่อยจะไปหาดูในตู้เย็น ว่ามันมีอะไร มีปลาหมึกแห้งไหม
สงสัยจะไม่มี
ออมแต่หวายก็ได้ตัว บ่อยากกินไก่
เอาไม่ไหวเลย เก่านะ ใส่ของเบื่อนะ
เสียบ แซ่บ พอดีรอก๋วยเจ๋งไป เฮาสิไปก่อน เดี๋ยวให้ก๋วยเจ๋งไปทีหลัง 9 โมงก๋วยเจ๋ง 9 โมงเป็นต้นไปเขาให้ไปรับใบ มันบ่มีแจ่วเลยบ่ยาย แจ่วตำ
ก็มีนั่นแหละ แม่นบ่ มาสีแดงอยู่หั่นนะ เห็นบ่
<laughs>
ได้อยู่หั่นแหละ มันมีอยู่ในถุงนั่น
อยู่ในซองนะลูก
เห็นบ่ มีซอง ซองสีชมพูเนี่ย ปันกับสีชมพูนะ
หมดแล้วบ่
แต่ไปใส่แล้วบ่
เบิดแล้วบ่
แม่ถุงอันผ้าผัดอยู่พี่
ได้แมสแล้วก็ไปละ อยากรู้ยังเลยว่าใครซื้อแมสสีแดงมาวะ <laughs> มา มา มากินข้าวมันอิ่ม กินแล้วก็คันลุกไปนี่มันละขาดตอน
ขาดตอนกินมันขาดตอนคลิป
ขาดตอนกิน ขาดตอนคลิปบ่ได้ เพราะว่าข้อยสต็อปไว้ก็ได้
เนี่ย ยำอยู่ตลอด
เออ
ยำบ่ได้อะ ไม่ได้ยำ
ก๋วยเจ๋งกินข้าวหรือยังลูก มากินข้าวก่อน ฮะ ไปไป กิน ปพบ่เขาเอิ้นว่าใบอิหยังใบปพบ่ใบจบน่ะนะ
ไม่เก็บ
เออใบเกรดจบ เราจะมาดูกันค่ะว่าก๋วยเจ๋ง ได้เกรดเฉลี่ยที่เท่าไหร่ จบป.6 รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นหวัด อาบน้ำ กินข้าวผู้เดียว ไปเที่ยวก็บ่มีหมู่บ่คนมีผู้สาวบ่ฮู้บ่โสดคงบ่เข้าใจ
กินข้าวผู้เดียวก็บ่เหงา
ฮะบ่เหงาแล้วข้อยร้องเพลงให้ฟังน่ะ
อืม
เออปานกินในคาราโอเกะพู้นเดะนี่
อันนั้นนะ
มีหมู่ฝอยนี่ <laughs>
<laughs> เอาอีกเอาอีก
อ๋อมัน
กินข้าวแล้วก็กินของหวานตบท้ายแนมหาช้อนก็บ่เห็น
เป็นหวัด เออ เอาเขาบ่ได้แถมช้อนมานำบ่
บ่
มันข้อยไปเอาช้อนให้ ให้ตั้งกล้องไว้ กินข้าวผู้เดียว ไปเที่ยวก็บ่มีหมู่ คนมีผู้สาว เขาก็มีจะบ่ายซ้อนซักแล้วเพราะว่ามือค่อยทาครีม ล้างพัดมันละเสียดายครีม <laughs> แซ่บบ่ เดี๋ยวชิมกัน
ตะโก
ตะโก้
แซ่บอยู่
อากาศมันเป็น เนาะ มากินคำหนึ่ง
แซ่บอยู่มันแซ่บอยู่
อืมแซ่บอยู่
น่ะ
เพราะว่าตะโก้บางเจ้ามันเค็มค่อยไม่ชอบ
อืมแม่นแม่ก็บ่ชอบคือกัน
เพราะตะโก้บางเจ้าเนี่ยมันเค็มมากนะ
อืม
ค่อยไม่ชอบตะโก้ที่เค็ม เพราะว่าค่อยกินของหวานไม่ได้กินของเค็ม
แม่น
แต่เนี่ยเค็มก็พอดี
มันเป็นพอดีนัวๆเนาะ
นี่ นิดนึง บางตะโก้บางเจ้านี่เค็มมาก เค็มจนแบบว่า เอ้า
อืม แม่น
เค็มจนแบบว่า เอ้า อันบางคนแบบว่า เอ้าเค็มแบบสีดีแล้ว มันไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ มัน
อืม
ออกรสชาติแบบเค็มจัดเลยนะ
อืม อันนี้เรากรอบมันก็เค็มอยู่นะ
มันเค็มอยู่แต่ว่ามันพอดีนัวๆ แต่ว่า มีคนทำไป เคยกินครั้งหนึ่ง กินวุ้น ในกะทิ เขาทำวุ้นไปวัด
อืม เออลืมแล้ว
บอบอบอ ข่อยก็บ่ปานใด
ถ้าบ่อิ่มข้อยก็บ่ให้เจ้ากินเนาะ
บื้ย นี่ค่ะ
<laughs>
เขาทำวุ้นไปวัด เออ ว่าแล้วก็เขาก็ไปทำวัดอยู่ดอก มันเค็มจนไม่มีใครกิน เอาจริงๆ วันนั้นน่ะ
เค็มโพดเค็มโพดว่ากันเนาะ
มันเค็มเกินไป
เค็มโพดเค็มโพดเค็มโพด บักโม่บักแตง โอ๊ย บักห่า บักอันนี้กินข้าวมัน
เอาไว้นี่ไง บักเตียงก็ทันได้กิน บักแต่ก็ทันได้กิน
นะ จังหวะว่าสิใส่ถุงมันบ่ใส่
เขาก็กินไม่หมด กินไม่หมด เหลือไว้ เนี่ย กินไม่หมด หวานเจี๊ยบ มันหวานเจี๊ยบ สุดท้ายยายก็กินให้หมด <laughs> เพราะไม่งั้นมันจะได้ทิ้ง เอา แล้วแกก็เอากับข้าวไว้ สุดท้ายยายสมควรก็มาเก็บตะโก้ กิน กินให้มันเบิดแล้วเสียดาย ยายจะไปนาพร้อมค่อยก่อนไหม เออ เดี๋ยวค่อยจะโทรบอกนะแต่ว่าไม่ต้องเข้ามา
อ๋อ
เพราะว่ามันจะได้
ไปพร้อมก็ได้ ไปพร้อม
เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ไปพร้อมก็ได้ คันมันบ่มีของหลายเนาะ
เออ ของมันไม่เยอะ แล้วมันก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้ามารับเอายาย เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าที่เถียงนา บ๊ายบาย <laughs> อ้าว ปากเจ้าคือเป็นสีชมพูดีแท้ว่ามื้อนี้
นั่นแหละ
เออ ซ้ำ เกือบซ้ำกันกับ เพราะว่ามันซ้ำกันกับข่อยทาลิปสติกด้วยนี่ เบิ่ง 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 เบิ่งในกล่อง
เออ เออ แม่บ่ได้ทาลิปจัก
เออ นั่นแหละ ข่อยก็จังว่าทักนั่นแหละ
จังว่าอัน ตาหัวเรา โอ้ย คันมาเบิ่ง คันเห็นพี่โซฟเฮาซีดได้ ยายบ่สำบายเด้นี่
เออ ปานบักเจ๋ง
เออ แล้วว่าเราอัน โอ้ย ออนซอน เราออนซอนพี่โซฟแม่
ถ้าเหมือนก๋วยเจ๋ง ถ้าวันไหนก๋วยเจ๋งปากสีแดงๆ เนี่ย เรารู้แล้วว่าลูกจะไม่สบาย
เออ
ด้วยความเป็นแม่เรารู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเอิ้นว่าอีหยังเกาะ ร่างกายของลูกนะ เราพอรู้ เราพอเดาได้ เพราะว่าเราเลี้ยงเขามา เป็นแบบนี้ อาการเป็นแบบนี้ เออ รู้สึกว่าลูกจะไม่สบาย เราก็ดูว่าก็ไม่สบายจริงๆ นะ เออ นี่เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้
ประจำมันก็รู้จัก
บ๊ายบาย เจอกันที่เถียงนาค่ะ
บ๊ายบายหลายเทื่อ
เอา